With hope in our eyes, we search through the skies, waiting for our old friend. With loved ones nearby and our spirits high, a blessed time we'll spend. In both love and in fear, to Allah we draw near, hands raised to the sky. Oh
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูอยู่ชุมนุมไอติมแฮนด์เมด เริ่มจากเอาน้ำมาใส่ถุงมัดถุง ใส่ใส่ใส่น้ำแข็งใส่เกลือแล้วก็เอาเอาน้ำเคี่ยวใส่ถุงมัดเสร็จเอามาใส่ที่เอามาใส่ที่น้ำแข็งกับเกลือแล้วก็เรามาร่อน น้ำสตรอเบอรี่ น้ำลิ้นจี่ น้ำเมลอน แล้วก็
With hope in our eyes, we search through the skies, waiting for our old
น้ำส้ม
วันนี้เรามาตามชมนมไข่เค็มชัยยา
friend.
มีอะไรบ้างมาชมกันครับ หนึ่งไข่เป็ดสองเกลือบดสามดินจอมปลวกสี่แกบดำสำหรับประโยชน์ด้วยโปรตีนและวิตามิน
Guide us to paradise. Ramadan is here. Allah's
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์น้ำยาล้างจาน วิธีการทำ เอาเอาผงฟองไปละลายกับน้ำ เอาส่วนผสมอย่างอื่นมาผสมกัน เทน้ำฟองลงไปใส่สีคนให้เข้ากัน คนไปทางเดียวกัน ใส่สีผสมอาหารแล้วก็คนแล้วแช่ไว้หนึ่งคืน ล้างจานได้ละราคาประหยัด ฟองเยอะ ล้างสะอาด น้ำยาล้างจานขวดสิบห้าบาท ใช้ดีแวววับ หมดจดสะอาด
Please forgive
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อยู่ชุมนุมสานโคะเป็นเครื่องมือสานหุ้มห่อขนุนและจำปาดะ ประโยชน์ของมันคือป้องกันแมลงไม่ให้มาไม่ให้มาไชในตัวของจำปาดะและขนุน สร้างด้วยทางมะพร้าวสด เอาไปขัดลายทำให้จำปาดะมีลูกสวยงาม อันนี้ก็คือโคะที่กำลังสานอยู่ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมมาจากชุมนุมปลูกผักในขวดน้ำ เนื่องจากช่วงนี้กระถางมีราคาที่แพงมากยิ่งขึ้น เราจึงเลยนำขวดพลาสติกเหลือใช้ มาทำเป็นขวดน้ำกระถางต้นไม้ วิธีขั้นตอนการปลูกผัก หนึ่ง เตรียมดิน สอง เตรียมเมล็ดผัก สาม เตรียมถาดเพาะต้นกล้า ประโยชน์ของผักต่างๆ แครอทช่วยบำรุงสายตา ลูกเดือยขับเสมหะแก้ไข้ ถั่วแดงช่วยบำรุงหัวใจ กะหล่ำปีม่วงช่วยเผาผลาญ แตงกวาลดอุณหภูมิในร่างกาย กรีนโอ๊กช่วยในการขับถ่ายครับ มาดูสลัดกันเลยครับ จะมีแครอทแล้วก็มีนี่ด้วยครับ ไข่ครับ
Blessed time well spent. In both love and in fear to
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ผมเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มชายห้าชาบูบัวลอย ชุมนุมนี้มีชื่อว่า อาหารข้าวหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงกันนะครับ เลขอิทเลขอิทเลขอิทนี่นะครับ ของจริง น่าทานไหมครับ
A blessed time well spent. In both love and in fear to
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลุ่มนี้นะคะก็คือทำอาหารข้าวหวานนะคะทำแซนด์วิชแล้วก็วุ้นโกโก้นะคะ แล้วก็วิธีการทำแซนด์วิชก็คือนำขนมปังมาตัดเป็นสองชิ้นนำขนมปังมาทาซอส แล้วก็มายองเนสนะคะ ใส่ลูกชิ้นแฮมไก่ด้วย แล้วก็ใส่ผักค่ะทำเสร็จก็นำมาใส่ในกล่องแบบนี้ ติดสติกเกอร์เป็นแพ็กเกจค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อันนี้เป็นชุมนุมชิวชิวคาเฟ่นะคะ น้ำที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือมีสองน้ำนะคะ มีน้ำเก๊กฮวยนะคะ วิธีทำก็คือต้มน้ำกับใบเตยจนเดือด แล้วก็ใส่เก๊กฮวยลงไป เคี่ยวสักพักใส่น้ำตาลทรายลงไปให้ละลาย รอจนน้ำเดือดครั้ง ปิดไฟพักไว้จนเย็น พอน้ำเก๊กฮวยเริ่มอุ่น ยกลงกรองตักใส่แก้วหรือบรรจุใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟ ประโยชน์สรรพคุณของเก๊กฮวย ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ทำให้ร่างกายเย็นลง ลดอาการวิงเวียน หน้ามืดตาลาย ช่วยลดระดับความดันโลหิต เราขายทุกน้ำเลยนะคะ ห้าบาทหมดเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และเราคือชุมนุมจากชันโรงหรืออุงชันโรงเป็นผึ้งชนิดหนึ่งที่ไม่มีหลิกใน ประโยชน์ของน้ำผึ้งมีช่วยเพิ่มสมรรถภาพและการเจริญพันธุ์ และคุณสมบัติต้านการอักเสบ ยัดยับยั้งเชื้อโรคและช่วยให้แผลหายเร็ว ชันโรงมีภาคกลางเรียกว่า ตัวชันโรงหรือชันโรง ภาคเหนือจะเรียกว่าแมงตานีหรือขี้ตั้งหนี ภาคอีสานเรียกว่าขี้สูดหรือกับชันโรงที่ทำรังใต้ดิน ภาคตะวันออกเรียกว่าตำชำมะโรงหรือแมลงอีโลม ภาคตะวันตกเรียกว่าตัวติ๋งตุ้งติ้ง ภาคใต้เรียกว่าแมลงอุง ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมเป็นตัวแทนจากชุมนุมไม้กวาดไม้ไผ่ อันนี้ผมจะมาบอกถึงที่มาที่ไปของไม้กวาดไม้ไผ่ อันนี้ครับ จากไม้ไผ่ที่ไม่มีประโยชน์อะไรตามอยู่ตามขึ้นตามสถานที่ต่างๆครับนำมาทำเป็นไม้กวาดที่มีประโยชน์ หรือสร้างรายได้ให้ครอบครัวผมได้ครับ ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับ วิธีการทำก็มีนำไม้ไผ่มาผ่าเป็นซี่เล็กๆ เอาไม้ไผ่นำมาสานกันสานสลับฝั่งกัน เอาไม้ขั้นกลาง และเอาไม้หนีบ เพื่อเสริมความแข็งแรงทนทาน และความแน่นหนาของไม้ครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเชือกหรือตอกพลาสติก สามารถนำมาร้อย เพื่อเพิ่มความทนทานของไม้กวาดได้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In both love and in fear, to Allah we draw near. Hands raised to the sky. Oh Allah, please forgive us and guide us to paradise. Ramadan.